โลโลโลทดสอบ โล test โล test test หมดปี โล test test หมดปีพี่น้อง สวัสดีพี่มาครับผมเอาโน้ตบุ๊กขึ้นใส่อันนั้นล่องเบิ่งนะมันตะกี้มันดังบ่ดี มันปรับบ่เป็นบ่ซะเลย โลโล โลโลคือมวนอยู่นะโลโลโล Test test เลย test test เอาคือมวนอยู่
มีตังค์ไหม
จักบาท โอ้ย เดี๋ยวอะไร หาบังดูนี่ รู้เทส เก้าเหรียญพอไว้ในนี่หลายเลยแม่มันก็ไปจักบาท
ถ้าเกิดว่าเลยเอาเลยสิบบาทไปละ
บ่ มันลอยเอาเลยมันก็หมดแล้ว
ไหนเอาไหนไหนไม่เอาไหนไหน
ในกระเป๋าอะหามัน
ตอนนี้เหรอ
เออ
ไม่เหม็นปาก กินคือขี้ไก่
เราทดสอบ test test โล สวัสดีพี่มาดเด้อสวัสดีคุณราชันครับผม อยากรู้ว่า ตะกี้กับเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงนะ <laughs> ว่าที่แรกมาขึ้นเบิ่งแล้วคือจังเสียงมันกระป๋องกระแปงมานี่เลยลองใหม่ ลองใส่คอมใหม่ นะจ๊ะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหลฮัลโหล
เอาหุงข้าวต้นหอมมา แล้ว
โลทดสอบโลโล ลองฟังเพลงให้เบิ่งในเด้อ
บอกมันว่า ถ้าจะลงคลิปเรียวอ่ะ ถ้าจะให้ผ่านอ่ะ ต้องลง story ด้วยแล้วก็ทำเป็นวิดีโอด้วย ทำเป็นภาพนิ่ง
มันสิลงให้เฮาเอง
มองดูฟ้า คืนนี้แสงจันทร์ที่ส่องลงมา มันจะเหมือนจันทร์ดวงเดียวกัน ที่เธอจ้องมองอยู่ไหม ห่างกันไกลแสนไกลระยะทางกันเราเอาไว้ แต่หัวใจไม่เคยห่าง ยังวางไว้ข้างเธอเสมอ เหนื่อยบ้างไหมคนดีวันนี้เจออะไรมาบ้าง อยู่ทางโน้นคงอ้างว้างฉันทางนี้ก็คิดถึงแทบขาดใจฝากถ้อยคำห่วงใย ให้ลอยล่องไปบนนนฟ้า ฝากลมช่วยพัดไปกอดเธอแทนฉันที หอบเอาความรักที่มี บินข้ามฟ้า
Bluetooth connected.
อดทนนะอีกไม่นาน สัญญาจะรีบกลับไปคลื่นลมชีวิตโถมซัดให้รู้เธอยังมีฉันเป็นหลักใจ หลับตาแล้วพักผ่อนให้สบาย ให้สายลมกล่อมเธอนอน ถ้าคืนไหนมันหนาวให้รู้ว่าเรายังผูกพัน ผ้าห่มพื้นเดียวกัน ในความฝันเราจะพบกันไหม ฝากถ้อยคำห่วงใย ให้ลอยล่องไปบนนนฟ้า ฝากลมช่วยพัดไปกอดเธอแทนฉันที หอบเอาความรักที่มี บินข้ามฟ้าไปหา